สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง c sard วันนี้จะบอกว่าเข้าสู่ซีซั่น2แบบเต็มๆแล้ว บอกให้ไม่ต้องส่ง อ่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้าสู่ซีซั่น2แล้วแท้ทรูเห็นไหมหน้าปกภาพก็เปลี่ยน มาดูกันดีกว่าอะไรเปลี่ยนบ้าง ผมก็ยังไม่ไปดูนะ ผมก็มาดูพร้อมทุกคนนั่นแหละ อ่ะ เปลี่ยนปุ๊บให้ของขวัญมาเป็น รับดิ รับดิ บิงอยู่ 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 โอ้โห เยอะมากคน โอ้โห สแตมโอ้โห ขอบคุณครับ GM โอ้โห ทุกคนดูดิ เขาให้เยอะขนาดไหนอ่ะ ปิงอีก ปิงอีก สักครู่ครับปิง รอนานจัง ตรงนี้ไม่เปลี่ยนเนาะ แต่ได้มา3อันเดียวก็ไม่จบ อันนี้ก็ไม่เปลี่ยน ครับความรู้นี่ก็ไม่น่าเปลี่ยนเนาะ ตู้ไปรษณีย์ขอสักอันดีเถอะ ได้มาเมื่อกี้เนาะ ขอจบเลยให้แบบ คือใช้ของฟรีหมดเลยนะ ขอให้ได้เธอแท็ฟฟี่ก็ได้ ขอแท็ฟฟี่อยากได้แท็ฟฟี่เพื่อน เนาะแท็ฟฟี่เนาะออกมาเถอะเนาะออกมา ออกมาขอสั่ง โอเคที่ค่าความรู้ ช่าง ทำไมก็ทำอย่างนี้ ถึงเป็นของฟรีแต่ควรจะให้ดีๆนิดนึงนะ แต่อย่างน้อยก็ดีกว่ารอบผ่านมานะทุกคน ได้3อัน อย่างเดียวอยากได้ตอนนี้ skin แท็บเอ้ย skin ทองมาทุกคน อยากได้มาก ทอง เชอ อามา เอ้ยได้ยังได้ยังได้ยัง เฮ้ย มันไม่ใช่ทองละ แต่ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า อะไรอะไร โทษนะคะทุกคนแต่ไม่ค่อยมีเลยค้างเยอะมาก แล้วเพื่อนผมเนี่ยมันก็แบบไร้สมองมากเลยนะครับ ส่งมาแบบรัวหามาก ถ้าเพื่อนผมมาดูคลิปนี้ก็ หน้าหิตายแล้วล่ะ นี่ครับใส่แว่นใช่ไหมออกมาเป็นทอมใช่ไหม ใช่ไหมกลัวโลกหรอกเคยใช้ไปแล้วไม่ได้ skin ที่เคยได้มา 80 ก็โอเค ทุกคนเหมือนผมมาสุ่มนาเกลือ เอาปิงอีกปิงค่ะ กลุ่มที่ผมแนะนำไปนะครับทุกคนบอกคำเดียวว่าน่ารำคาญมากถ้าไม่ได้ปิดการแจ้งเตือนไว้แต่รอบนี้ผมลืมมันจริงๆแต่เขาต้องโทษตัวผมนะลืมปิดการแจ้งเตือน ที่ไม่อยากว่าเขาเป็นรุ่นพี่นั่นแหละ ไม่อยากได้ skill อยากได้ skin ทอมอ่ะ ไม่อยากได้อย่างอื่นนะอยากได้ skin ทอมอ่ะมันจังหวะ ขอแมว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 แบบนกโตๆผมยืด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 อย่างนี้แล้วก็ใส่แว่นอย่างเงี้ยอึ๊บอึ๊บเจสันโอบาโล เห็นไหมเหมือนไหม เหมือนนะ ได้เป็น skin ผมไม่เอานะเพราะผมไม่มี โอ้โห skin ทอมจริงๆแต่คนละ skin อันนี้ผมก็ยังไม่มีนะ โอเค ได้มาก็ดีละ อ่ะซูมอันนี้ต่อ โชคดีนะให้ถ้าไปอยู่ในเกมนะแล้วผมพูดอย่างเงี้ยบอกคำเดียวทุกคน ปิง99เลย นี่พูดอยู่ข้างนอกเฉยๆอ่ะกดผิดกดผิด ได้ ปิงอะไรมันจะขึ้นขนาดนี้ โอ้โห มาเปิดนาเกลือชัดๆเลย ไม่ได้อะไรเลยนอกจาก skin เนี่ย พวกคุณ ดูเงินผมสิผมมีเท่าไหร่ มีน้อยมากตอนแรกขอถามหน่อยนะตรงนี้เลยว่าเฮ้ยใครรู้บ้าง ใครรู้บ้างว่า บูททองมันคืออะไร บูททองคืออะไรอ่ะ ตอนแรกผมนึกว่าบูททองคือชิดทองตอนแรกกำลังใช้เหลือ 2,000 นะ ตั้งแต่หมื่นเนื้อใช้ถึง 2,000 หมื่นสักหมื่นเกือบ 2,000 หมื่นเกือบ 2,000 อ่ะ คือใช้เหลือ 2,000 นะใช้ไปหมื่นนึงอ่ะ ตอนแรกจะใช้อีก 2,500 แต่ ถามยูทูบเบอร์ปุ๊บใช่ไหมเขายังไม่ตอบนั่นแหละผมรอผมก็ใช้อันนี้ไปเลยเพราะผมขี้เกียจรอไงแล้วเขามาตอบอีกทีผมใช้เหลือ 2,000 ละ เอาไปเอามาเก็บเหลือได้แค่นี้ ทุกคน เนาะ น้องจาน ผมนี่แหละน้องจาน คือเมื่อไหร่เจอรี่นางฟ้ามันจะเข้าอะคะทุกคน แล้วบอกว่าจะ เอ้ย จะเข้าวันที่12นี่มันก็ผ่านมาแล้วไม่ใช่เหรอ นี่ไง คุ้ม อ๋อฮามาสวิน อ๋อ นี่ อดได้ไม่มีเพชรสักเพชร ชนะแข่งขันอะไรอะ ชนะการแข่งขันไป เออ ดูสิ รางวัลฟรี รางวัลพิเศษ อ๋อ อันนี้กลับมาอีกครั้ง ถ้าใครเคยแบบเล่นมาตั้งแต่แรกๆนะ อันนี้มีแล้ว อันนี้มีแล้ว มันกลับมาอีกครั้ง เลเวลขอให้สุด30เลยอยากได้2,000เนี่ยผมก็เล่น แต่ผมไม่รู้ว่าลงแข่งยังไงเล่นแต่ไม่ได้ลงแข่งอ่ะ ช่างมันเถอะ เนาะ ช่างมันเถอะ ไปผ่อนคลายของวันนี้ก็จะมี อ๋อ อันนี้เล่นไปละ โอเค วันนี้ก็คือมาอัปเดตเซิร์ฟใหม่เนาะ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้มั้งครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องผมด้วยนะครับ วันนี้ก็บ๊ายบาย อ้าว แมวกิ๊ด จูบสิ จูบสิ จูบดิ จูบดิ ดีมาก